การออกกำลังกายฟิตร่างกายฟื้นฟูสมรรถภาพปอดนะครับ วันนี้กายภาพบำบัดนะครับมีการออกกำลังกายมาแนะนำให้ทุกท่านฝึกไปด้วยกันนะครับ โดยประกอบไปด้วยการฝึกหายใจร่วมการเคลื่อนไหวทรวงอกนะครับ การยืดเหยียดกล้ามเนื้อและการใช้แรงต้านนะครับ โดยอุปกรณ์ที่เราใช้เนี่ยจะมีเป็นไม้กระบองนะครับ ความยาวประมาณไม่เกินหนึ่งเมตรนะครับ เริ่มต้นจากการนั่งอยู่ในท่าที่สบายนะครับ ยืดหลังขึ้นตรง จากนั้นนะครับให้ก้มศีรษะลงมองไปที่สะดือให้ตึงคอด้านหลังนะครับ และเงยหน้าขึ้นมองเพดานให้ตึงคอด้านหน้านะครับ กลับมามองตรงครับ เอียงศีรษะไปทางซ้ายครับ ให้ตึงคอด้านขวา กลับมาตรงนะครับ เอียงคอไปทางด้านขวาครับ ตึงฝั่งซ้าย กลับมามองตรงนะครับ หันศีรษะไปทางซ้ายนะครับ กลับมามองตรง หันไปทางด้านขวา ทำซ้ำอีกหนึ่งรอบนะครับก้มศีรษะลงมองที่สะดือนะครับ เงยหน้าขึ้นมองเพดาน กลับมามองตรงครับ เอียงศีรษะไปฝั่งซ้าย กลับมามองตรงครับ เอียงไปทางขวา กลับมามองตรง หันหน้าไปด้านซ้ายครับ กลับมามองตรง หันไปทางขวาครับ ไปต่อในท่าหมุนหัวไหล่นะครับให้หมุนไหล่นะครับ ยกไหล่ขึ้นและม้วนไปด้านหลังนะครับ หนึ่ง ขอสิบครั้งนะครับ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ดีครับ แปด เก้า สิบ และหมุนไปทางด้านหน้านะครับ ยกไหล่ขึ้นหมุนไปทางหน้า หนึ่ง สอง สาม ดีครับ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ผ่อนคลายนะครับ จากนั้นนะครับให้กำไม้นะครับ จับให้กระชับยื่นไปที่ด้านหน้าระดับเดียวกับหัวไหล่นะครับ จากนั้นให้กระดกข้อมือขึ้น และกระดกข้อมือลงนะครับ เหยียดข้อศอกให้สุดกระดกข้อมือขึ้น เราจะรู้สึกตึงบริเวณแขนท่อนล่างนะครับ ด้านบนและก็ด้านล่างนะครับ กระดกขึ้นและลงหนึ่งนะครับ สอง สาม สี่ ดีครับ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะครับ จากนั้นนะครับให้บิดหมุนนะครับ หมุนแขนเหมือนเราจับพวงมาลัยเลยนะครับ กลับมาตรงนะครับ บิดไปทางฝั่งซ้ายครับ หนึ่ง ตรงนะครับ สอง กลับมาตรง สาม ดีครับ ค่อยๆเคลื่อนไหวช้าๆนะครับ เราจะรู้สึกตึงบริเวณสะบักด้านหลังนะครับ สี่ ดีมากครับ ห้า หก ยืดหลังตรงไว้นะครับ เจ็ด แปด ดีครับ เก้า สิบอ่านะครับจากนั้นนะครับยกไม้ขึ้นข้างบนนะครับเหยียดข้อศอกไว้นะครับถ้าต่อไปจะได้กล้ามเนื้อนะครับบริเวณหัวไหล่นะครับหายใจเข้ายกแขนขึ้นนะครับหายใจออกลดไม้มาลงไว้ที่บริเวณหน้าอกนะครับ หายใจเข้านะครับยกไม้ขึ้นข้างบนหายใจออกครับ หนึ่ง ขอสิบครั้งนะครับ สอง ยกไม้ขึ้นหายใจเข้าลดไม้ลงมาที่หน้าอกสาม ยกไม้ขึ้นหายใจเข้าลดลงสี่ดีครับ ยกขึ้นหายใจเข้าลดลงห้า หายใจเข้าลดลงหกครับ เจ็ด นะครับ แปด เก้า สิบอ่าจากนั้นนะครับให้เราจับไม้นะครับแบบหงายมือนะครับเหยียดข้อศอกไปด้านหน้าแตะไว้ที่หัวเข่าต่อไปจะได้กำลังบริเวณต้นแขนด้านหน้านะครับให้งอศอกเข้ามานะครับ อ่าและเหยียดข้อศอกช้าๆนะครับค่อยๆเคลื่อนไหวครับหนึ่ง สอง สามยืดหลังตรงนะครับเหยียดและงอศอกสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบโอเคครับวางลงช้าๆนะครับต่อไปจะเป็นการหายใจร่วมกับการเคลื่อนไหวทรวงอกนะครับกำไม้ให้กระชับอีกครั้งหนึ่งนะครับหายใจเข้านะครับยกไม้ขึ้น หายใจออกเป่าลมทางปากลดไม้ลงมาแตะไว้ที่หัวเข่านะครับ หายใจเข้ายกขึ้น หายใจออกลดไม้ลงนะครับ ยกไม้ขึ้นตรงๆไปที่เพดานเลยนะครับสามหายใจออกเป่าลมทางปากครับ หายใจเข้ายกไม้ขึ้น หายใจออกสี่ หายใจเข้ายกขึ้นดีครับหายใจออกห้า หายใจเข้ายกขึ้น หายใจออกหก หายใจเข้ายกขึ้นดีครับหายใจออกเจ็ด นะครับยืดลำตัวขึ้นช้าๆแปดครับ หายใจเข้า อีกหนึ่งครั้งนะครับหายใจเข้ายกขึ้น ต่อไปเราจะเอียงตัวนะครับยกไม้ขึ้นข้างบนและงอศอกไว้เล็กน้อยนะครับยืดตัวขึ้นหลังตรงจากนั้นเอียงตัวไปทางด้านซ้ายนะครับหายใจเข้า หายใจออกกลับมาตรง เอียงไปทางขวาครับหายใจเข้า หายใจออกตรงครับ หายเอียงไปทางฝั่งซ้ายหายใจเข้าออกกลับมาตรง หายใจเข้าเอียงขวาครับ ออกกลับมาตรงดีครับหายใจเข้าไปด้านซ้าย ออกกลับมาตรง หายใจเข้าไปทางขวาครับ ออกกลับมาตรงจากนั้นลดไม้ลงไปที่ด้านหน้าหัวไหล่อีกครั้งหนึ่งนะครับเราจะบิดลำตัวไปทางขวาและซ้ายนะครับทีนี้บิดลำตัวไปด้านซ้ายหายใจเข้าครับ หายใจออกกลับมาตรง บิดลำตัวไปทางขวา หายใจออกกลับมาตรงครับ ยืดหลังตรงไว้นะครับ บิดไปเหมือนเกลียวไปทางด้านซ้าย กลับมาตรงหายใจออกครับ หายใจเข้าบิดไปทางขวา หายใจออก หายใจเข้าบิดซ้าย หายใจออก อีกครั้งหนึ่งครับ หายใจเข้าบิดไปขวา หายใจออก จากนั้นนะครับ ให้เรายกไม้เป็นแนวเฉียง หายใจเข้านะครับ ยกไม้เฉียงไปฝั่งซ้าย หายใจออกลดลงมาแตะไว้ที่เข่าเหมือนเดิม หายใจเข้าบิดเฉียงไปทางขวา หายใจออก ยืดหลังตรงไว้นะครับ หายใจเข้าบิดซ้าย หายใจออกดีครับ หายใจเข้าบิดขวา หายใจออก หายใจเข้าลึก หายใจออกอีกครั้งหนึ่งนะครับ หายใจเข้าบิดไปทางด้านขวา หายใจออก อ่า ต่อไปเราจะยืดกล้ามเนื้อด้านหลังนะครับ ยังคงจับไม้เหมือนเดิมนะครับ ทีนี้ให้เลื่อนตัวมาข้างหน้านะครับ นั่งครึ่งก้นนะครับ จากนั้นหายใจเข้านะครับ ยกไม้ขึ้นยืดอกเอนหลัง หายใจออกลดไม้แตะไว้ที่หัวเข่าครับ ค่อยๆสไลด์ไม้ไปตามหน้าแข้งนะครับ ลงไปที่หลังเท้า ก้มมองลงไปที่พื้นนะครับ เราจะรู้สึกตึงบริเวณหลังส่วนล่าง ค้างไว้สักครู่หนึ่งนะครับ จากนั้นค่อยๆสไลด์ขึ้นมาครับ ไล่มาตามหน้าแข้งเลยนะครับ หายใจเข้ายกไม้ขึ้นยืดหน้าอกเอนหลัง หายใจออกลดไม้ลงแตะเข่า ค่อยๆสไลด์ช้าๆลงไปตามหน้าแข้งนะครับ สไลด์ขึ้นมานะครับ อีกหนึ่งรอบนะครับ หายใจเข้ายกไม้ขึ้นยืดอกเอนหลัง หายใจออกลดไม้แตะครับ ค่อยๆเป่าลมทางปาก สไลด์ลงช้าๆครับ ทีนี้สไลด์ขึ้นกลับมาตรง